เอาก็รักษาไง รักษา
ทำไมทำมือแบบนี้ล่ะ
มันก็ต้องมีบีบมีนวดมีจับไงมันจะได้รู้ว่าเออมันเป็นเพราะอะไรไง
อ๋อ
ใช่ไหม
อืมได้จ้ะ ยิ่งทนไม่ไหว ใจว่าบวามเหมือนพิษมันลามมันวิ่ง
แม่ปวดตรงแก้มใช่ไหม
ตรงนี้แหละใช่พ่อหมอ
งั้นจงนั่งเบียงเอียงคอ จงเชื่อหมอ นั่งนิ่งๆรักษาอย่างอื่น เห็นที่ไม่ถูก ต้องเอาจมูกเข้าไปใส่
หมอ
อะไรล่ะอะไรล่ะ
แล้วมาจูบฉันทำไม
งั้นปล่อยให้ตายนะแม่หญิงไม่รักษาแล้ว
อ้าว
ไม่ต้องเลย
อ้าวโอ้ยนี่หมอจ๋าก็ยังไม่หายเลยเนี่ย
คนไข้ดื้อเนี่ยปวดให้ตายไปเลยหมอก็ไม่รักษาแล้ว
โอ้ยหมอขี้งอนจังเลยล่ะหมอจ๋า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พ่อหมอ
ไม่ต้อง
หมอจ๋าเอาเอาหญิงยอมหมดแล้วเนี่ยพ่อหมอจ๋าหญิงทำอะไรอ่ะยอมทุกอย่างเลยจ้า
ว่าอะไรนะ
ยอมทุกอย่างเลยจ้า
พูดแล้วนะ
ไม่รู้
เอาไม่ไม่เอาแล้ว
เอา รักษาจ้ารักษาให้หน่อยเถอะนะ
แล้วให้ทำอะไรบ้างยอมไหม
แล้วก็ยอมจ้า
เข้าล็อกเข้าล็อก
นั่งนิ่งๆใช่ไหมจ๊ะ
นั่งนิ่งๆเลย
ให้ให้ตัวอยู่นิ่งๆนะ
รักษาอย่างอื่นเห็นทีไม่ถูกต้องเอาจมูกเข้าไปใส่
พ่อหมอ
อะไรล่ะ
เยอะไปแล้ว
จะหายไหมจะหายไหม
อ้าว
ไม่พี่จูบเถิดให้ฉลาดนี่แหละมันคือยาถอนพิษ
เลยยอมหมอหน่อย
งั้นจูบอีกนิด
มันหายมันปลิดเอาไปทิ้งจมูกของหมอโอ้ช่าง
ดีมาก
วิเศษรสจูบเขาเด็ดจริง
โอ้เปี้ยงหายไหม
ๆหายแล้วจ้า เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ เสด็จแม่
พี่ก็จับได้เหรอเพคะ
พี่จับได้ทุกอย่าง
คราวนี้ชมบทบาท
โหเก่งนะเนี่ย
จากพระเอกคนของใจ
ระวังนะเพคะเจ้าพี่
พระเอกนกเอ็กเพชรดาราพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว พร้อมด้วยพงษ์พัฒน์ลูกท่าเรือ และพระเอกสไตล์เกาหลีหนุ่มคนนี้พระเอกน้องปาร์ค
มาให้เราจับซะมามา
พร้อมด้วยนางเอกเจนจิราน้ำเพชร
เฮ้ย
ขวัญชัยระวังนะ
ระวังด้วยนะเพคะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะพี่จับให้นะ
จับได้หรือเปล่า
มา มาอยู่กับเรา
ฟังการบรรเลงปีพาทจากทีมงานของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงปีพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็ก
จับได้หรือเปล่าเพื่อนไม่ได้เราจับเองนะ
มา
พี่มากลับมาสวัสดีนะจ๊ะ
ไป โอ๊ย
และแล้วไม่สามารถที่จับมาตัวนี้ได้
พี่มาจ๋า
เพชรลา
พี่มา
พี่ขอโทษเดี๋ยว
เจ้าพี่
เพชรลา
อะไรกันเพคะ แล้วแบบนี้หม่อมฉันเพชรลา จะฝากชีวิตของหม่อมฉันไว้กับเจ้าพี่ได้ยังไง
ม้าตัวนั้นมันปราดเปรียว
ขนาดแค่ม้าป่าตัวเดียวเจ้าพี่ยังจับให้หม่อมฉันไม่ได้ ไม่เป็นไรเพคะในเมื่อเจ้าพี่จับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหม่อมฉันเพชรลาจะไปจับม้าป่าเองไป
เดี๋ยวฟังพี่ก่อนเพชรลาเดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยว
เรียนจับผ้า
สองที